สวัสดีครับ วันนี้ลุงหมายก็สิมาผัดดอกผักครับ ผัดใส่ไข่แบบแซ่บๆ นัวๆ ครับ มาจากช่องอีสานบ้านแม่ฮีนะครับเด้อ ลุงหมายอีสานบ้านแม่ฮีครับ โอ้ ตัวประมาณแค่นี้นะครับ มาแล้วครับ มื้อนี้ผัดแบบนัวๆ นัวๆ แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ผัดดอกผักมาจากศรีสะเกษ ราศีสไลด์ครับ มาหลาย มาหลาย ใส่ไข่ครับ เอาดังเลยเนาะ
จ้ะ
โอเค มาน้อยๆ กระเทียม กะปิลงไป โอเค
เคลียร์แล้วไหม
น้ำปลาจักหน้อยนะ นี่ผมไม่ยังไรหรอกครับ ผัดปกติแหละครับ ผัดกระเทียมอย่างหอมก็พริกครับ แล้วก็ผักลงนัวนัว โอเค
ไข่ ครับ ไข่
วันนี้สาวตักจะไปผัดนะครับเด้อ ไข่ปั่นหรอก ไป สามใบ นี่นะครับ
ดอกหอมใส่ไข่
ครับ ผัดหอมใส่ไข่ แล้วมันยังน้อยบอกว่าพ่อ เทไก่มันจะบ่เหี่ย
ใส่น้ำมันให้ได้จักหน่อย ให้มันกรอบ ก็ให้ไข่ ไปเลย โอเค พอ
หอมแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว
ปรุงให้แน่ ใส่รสดีให้แน่
ใส่รสดีครับ แต่มากไม่ได้ครับ เค็ม ใส่นิดเดียวครับ นิดเดียว
ปรุงไข่ก่อนเลย
นิดเดียว ปรุงไข่ก่อนครับ รสดีแล้วก็
ปรุงไข่ก่อน แล้วก็เอาดอกหอมลง
ผงนัวครับ ผงนัวนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ใส่มากหวานมาก
เอาดอกหอมลงเลย ไข่สุกแล้ว ดอกหอมต่อ ใส่ดอกหอมเลย
ใส่ดอกหอมลงเลยครับ โอเคครับ
เอาน้ำลงมาเลยนะ เอาหมดเลย ไม่ต้องถึง
นะ อะไรอ่ะ ก็ใส่เป็นทีหลังเนาะ ครับ โอเคครับ นี่ครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ สีสันครับ เป็นยังไงครับ โอ้ งาม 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 นี่ครับ
ส่งตรงจากศรีสะเกษ
ส่งตรงมาจากศรีสะเกษ จากสวนเลยเนาะ จากไร่เนาะ
สวน
จากไร่ลุงโทนครับ ลุงโทนครับ ราศีสไลด์ครับ เอาช้อนมาซิมเบิ่ง ตัก ทาน โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว
ผ่านศรีสะเกษ ผ่านราศี
ครับ เป็นมาข้างในเนาะ
หวานแล้ว ใส่รสดีกับซอสหอยอีก
ก็ต้องเบาๆ ก่อนเดี๋ยวเค็ม
แม่น
เค็มมากแก้บ่ได้ครับพี่น้อง ก็ต้องค่อยผัดไปเรื่อยๆ ซอสหอยครับ เดี๋ยวจุ่มลง จุ่มลงให้มันต้องหอม บ่ได้ใส่น้ำเลยนะ
บ่ บ่ต้องใส่
บ่ต้องใส่
มันมีน้ำอยู่แล้ว เอามาเด้อ เสียบแล้ว
คือแซ่บคือนัวแท้ สุดยอดเลย
เมนู ดูเลยนะคะ
เมนูผัดดอก ใช่ไหม ดอกผักหอมใส่ไข่ครับ ง่ายๆ ครับ ทำเป็นง่ายๆ ครับ
เบิ่ง สุดยอด เขียวงาม พอแล้ว ได้แล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ
เทน้ำบ่ออกเลย
ครับ มื้อนี้ก็ลุงหมายก็จะพาลุงน้อยมาตำส้มตำด้วยครับ มื้อนี้ครับ ลุงน้อยครับ มื้อนี้ตำส้มตำแซ่บๆ บ่ครับมื้อนี้
แซ่บๆ ครับ แซ่บแปะตาย
แซ่บแปะตายครับ นี่ครับ อันดับแรกอะใส่พริก พริกแห้งบ่ลุงน้อย
แม่นครับ
ลุงน้อย น่ากิน ตำกินข้าวแลงครับเฮามื้อนี้ ตำแบบ
ตำครกใหญ่แน่เด้อมื้อนี้
เออ ครกใหญ่นะครับมื้อนี้ครกใหญ่
ตำบลเชียงเครือพุ่นแหละ บอกว่าจะสกุลงามไปแล้ว
ผงชูรสมาแน่
ปลาเสื้อพริกคักแท้
พริกนัว พริกนัว
เครือ ขอจ้างสิขอพวกกระแตกงามไปเลยป่ะ
อันดับแรกก็ใส่พริก ใส่ชูรสครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับเด้อ
ตำครับ
ฟังเสียงตำก็ฮู้แล้วครับ มื้อนี้กับข้าวแลงเฮามื้อนี้ครับมี
กระเทียมบ่ค่ะ
ปลาทอดครับ โอ้ย แต่แซ่บขนาดเลยปลาทอดครับมื้อนี้ ชิ้นใหญ่ๆ ปลาทอด ปลาแดดเดียวครับ
แต่ปลาสุรินทร์เด้
มื้อนี้ก็ผัดหอมครับ ผัดใหม่ๆ ร้อนๆ ครับพี่น้อง นี่
หอมเลย ผัดหอม
ผัดดอกหอมครับ ดอกหอม
ปลามาจากสุรินทร์
ตอนนี้ปลากระเดิดครับ ปลาไทยเป็นปลาหยัง นี่ครับ ปลากระเดิดทอดแดดเดียวครับ กินกับข้าวเหนียวครับ ตอนนี้กับข้าวมันนี่ก็มีเนี่ย
เอามะนาวบ่
ป่นไก่ครับ ป่นไก่ ป่นไก่จากสุรินทร์ครับ บางขั้นตอนต่อไปครับ พอจะน้อยแล้วกำลัง ลุงน้อยกำลังตำส้มตำครับมื้อนี้ เอาหนูอะไร
บรรยายด้วยดิ บรรยายด้วย
บรรยายอยู่
แค่นี้
กินกับพี่จ๋าไม่ต้องอะไรมากมาย
วันนี้เขาเลยแก้ตัว เขาตำแก้ตัววันนี้
เอ้ย เม็ด
เมื่อวานตำมาแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ
อันนี้ไม่เม็ด
อยู่นี่ตำส้มตำทุกวันครับ ตำทุกวัน เมื่อวานก็ตำ วันนี้ก็สองครก
จ๋าไม่ต้องอะไรมากมาย
ต้องยังมาเมื่อพี่น้อง
ต้องอย่างอะไรบ้าง
เอาปลาผมจัดไป
ปลาสลิด ปลาสลิดทอด
โอ้ ปลาสลิดตัวนี้
โอ้ ปลาสลิด
โอ้
หมดเลย
อ้าว ใส่น้ำปลาร้าครับ
อะไรเนี่ย ซูชิเหรอ
น้ำปลาครับ ตำคือตำครกใหญ่ครกเดียวครับ กินทั้งครอบครัวใหญ่ครับ
อะไรคะคุณป้า
เอาผักปุ่มซอยแล้ว ลงมือครับ ลงมือ ใส่ลงไปครับ
เย็นใส่หรอ
ใส่แล้ว หน่อยอยู่นี่
นะอีกเหรอ
ต้องระวังพริกอีกหลุม
ครับ กำลังจะไปที่ โอ้ เต็มครกครับ วันนี้เต็มครกครับ
อ๋อ เป็นบ่
พอแล้ว ตำหลายกันครับ
สวัสดีพี่น้อง
อ้าว ป้าปุ่มสวัสดีแล้วครับ
มื้อนี้บ่ไล่มาอยู่
เป็นไงป้าปุ่ม ขาดยังครับ ส้มตำ
โอ้
เอามือจังแซ่บ เอามือจังแซ่บ
เผ็ดอีกแล้วเหรอ
เผ็ดป้าปุ่ม เผ็ดทุกวัน เผ็ดทุกวัน ไปไหนน้องตั๊ก
เมื่อวานก็เผ็ด
พอแล้ว ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เผ็ด เผ็ดแห้งมื้อนี้
จังซี่แหละ จังถึงพริกถึงขิงดี
อันนี้ ตำบักพริกหรือว่าตำบักหุ่งฮะ
เมนูครับ ขอเบิ่งนะครับ
เมนูวันนี้นะคะ ผัดดอกหอม
ผัดดอกหอม แล้วก็มีผักอะไรมั่ง
ไก่เนี่ย ไก่อบ
อบไก่
อบไก่
อันนี้อะไรอ่ะ ใครเอามาเนี่ย
ปลาทอดจากสุรินทร์
ปลาทอดจากสุรินทร์
แล้วก็ปลาสลิดทอด แล้วก็ปลานิลทอด ผักที่กินกับส้มตำนะคะ ผักกินกับตำบักหุ่ง ผักสะเดา
เขาเอิ้นหยัง ผักสะเดาเนาะ บ้านเฮา จากสุรินทร์เนาะ
แม่น อันนี้ก็เอามาจากบ้านนะคะ
ครับ เอามาจากบ้านครับ บ้านเฮาครับ
พร้อมกินแล้ว ปูตำบักหุ่งเมนู เมนูเด็ด เมนูเด็ด
เมนูเด็ดนะครับเด้อ ตำบักหุ่งเฮา คือส้มตำอย่างเดียว
โอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆ
ร้อนแต่เมื่อวาน
หรือว่าจะร้อน โอเค ข้าวเหนียวกับร้อน
กินคำใหญ่ๆ
เชิญคุณป้า
ป้า ป้า ขอมาป้า
กิน กิน
เอาข้าวเหนียวมันตกไปให้สุกมา
ไปแล้วมาทางนี้
งอนเลยใช่ไหม งอนเลยใช่ไหม เอาไปทางนั้นคนละครึ่ง
เนี่ยบอก
เอา เอา ไปมานั่งที่
เออ เออ เก็บ เดี๋ยวเก็บมา
ไป
เอาเจงง่ายมากหรอบ่
มื้ออื่น มาหมดแล้วนี่ล่ะ
จอบก่อนมันนะ
เขาจะซื้อตัวมางามอยู่ที่กลุ่มร่างก็เป็นผู้ป่วย
บ้าเหรอ
แล้วก็
พ่อใหญ่ซื้อผักรุ่นพ่อใหญ่หมดเนาะ
อันนี้ปลาท่องซื้อมันบ้านซื้อปลาท่อง
ย่างไปเอาพัดลมมาทางผิดเลย ไปหา
ป้า ซิมตำบักหุ่ง
เออ เออ
ป้ามาซิมครับ มาซิมป้ามา
จ้า เอาไปเขา
เขาพี่น้องเขา
เอาแต่ของลูกไม่หวานน้ำตาล โอ้ มันนี่แต่บ้านนั่นนี่บ่กินน้ำหรอก
โอ้ หนักขนาดเลย
นี่ข่อยไงแล้วไปโรงพยาบาลก็จะมา หลาย ถ้าหลายอันก็ มันจะพาใหญ่
จะพาโลเหรอ
จะพาโล
น่ากินครับ
สุดยอดจริงเลย
น้ำแซ่บ
ขาดเผ็ดขาดเค็ม อร่อยไหมครับ อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยครับ
ร้อนๆ เลย
ก็เป็นโชว์ไปเลี้ยงสิเลยผม
ป่ากันมาทางนั้น กินด้วยกัน ไก่อบกะมี
นี่นะ นี่นะ นี่ นี่มันแดงธรรมชาติเลย
รอบนี้ดีแดงนะ
แล้วมันลงนี่แหละ จากความ เฮ้ย มันฮ้อนเลยตัวนี้ ไก่อบ ไก่อบฟางกับโมแมน
อย่าลืมเป่า
ไก่อบหม้อดิน
โอ้ เป่าไปครับ เป่าไป รสชาติโอเค เป็น
สุดยอดเลย กินกับกระเดาปลาทอง
เลย
มีบ่เปรี้ยวก็ดี
เปรี้ยวเด้อ กรอบมาใส่
ใส่บอกว่าความเปรี้ยวดิ
ก็เป็นความรอโอเค มันไม่พบผมเพราะว่า
น้ำจิ้มคู่
สั่งลิเวอร์พูลแล้วครับ แสงต้องขามมาเลยลิเวอร์พูลมาขึ้นเนี่ยผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
สั่งรถเทโล
โอ้ยอยากฝากเลย
ราชบุรี
อยากทีมไหนกับอยากทีมนั้น แต่ว่าก็เชียร์ให้เราครับ อยากฝากคำยังไงเพราะว่า อร่อย อร่อย
ข้าวเหนียวคือข้าว
เดี๋ยวแช่แข็งเลยเด้
ข้าวก็นุ่มดี
ยังมีตัวอีกบ่
คนนี่แหละเป็นของดี ของพี่ของพี่ดอกพี่น้องทุกคนเผ็ด
เป็นยังไง
โอ้โห ใช่แล้ว
อู้ แซ่บครับพี่น้อง ไม่กรอบเลยครับ
เหนื่อย เอาขาเดียว
นัวดีครับ แซ่บครับมื้อนี้ ยอด แจ๊ปลาสดๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย
บ่าวเท้าอ่ะ บ่าวเท้ากินข้าวเหนียว
ผักเคี้ยวไม่ได้เลยอะ ตอนนี้เอาแต่นั้นมันได้
ผักมะระเนาะ มะระขี้นกเนาะ
เออ โห มันกัด
เดี๋ยวเอาร้านมันเย็นเลย แย่ไม่ได้ค่ะ แล้วกินกับก้อย ก้อยอะไรจะคุณป้า
เออ แต่ก็ว่าแซ่บแต่สุดท้าย